สวัสดีครับ มื้อนี้ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ วันนี้อดใจเว้าบ่ได้นะครับ เกี่ยวกับค่าไฟนะครับ ซึ่งเพิ่นจะจ่อขึ้นนะครับ จนกระทั่งเพิ่นได้ออกมาบอกว่าจะตรึงค่าไฟนะครับ จนถึงปลายปีเป็น 4.1 บาทต่อหน่วยคือเก่านะครับ การที่ค่าไฟขึ้นเนี่ยนะครับ ถึงเฮา รัฐบาลพยายามตรึงราคาไว้นะครับ ถ้าค่าไฟขึ้นทุกๆ อย่างนี่คือจบนะครับ ประชาชนนี่ดิ้นตายเลยนะครับ ประชาชน บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดหยังต่างๆ นะครับ แม้กระทั่งครัวเรือนนะครับ ก็ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ต้องใช้ไฟฟ้า ถามว่าถ้าขึ้นค่าไฟแล้วมันเกิดผลกระทบอิหยังต่อประชาชน กระทบแน่นอนครับ การหุงต้มอิหยังต่างๆ การใช้ไฟฟ้า การเปิดไฟ การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่อยู่ในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเนี่ย มีความจำเป็นต้องใช้ครับพี่น้อง ยิ่งอุตสาหกรรม โรงงานต่างๆ ถ้าขึ้นค่าไฟนะครับ โรงงานนั่นก็จะทนแบกภาระต้นทุนนี่บ่ไหวแน่นอนนะครับ เพราะว่าค่าไฟที่สูงขึ้นนะครับ ทีแรกจะจ่อขึ้นนะครับ พี่น้อง จะจ่อขึ้น 6 บาทต่อหน่วยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ เพิ่นให้สัญญาณว่าจะขึ้นค่าไฟนะครับ แล้วก็ฟังข้อชี้แนะของประชาชนว่าจะขึ้นค่าไฟนะครับ ซึ่งเสียงสะท้อนออกมานะครับ ยิ่งเศรษฐกิจทุกมื้อนี่นะครับ ยิ่งแย่ ยิ่งแย่ในหลายรอบปีนะครับ แย่คักแย่แน่ ประชาชนแทบบ่มีเงินติดถุงนะครับ บ่ได้เกิดรายได้นะครับ เกิดรายได้น้อยมากๆ นะครับ ซึ่งค่าครองชีพนั่นก็สูงขึ้นอยู่แล้ว บ่ว่าเป็นค่าการบริโภค อุปโภคต่างๆ อาหารต่างๆ นั่นขึ้นราคาหมดนะครับ ค่าน้ำมันบ่ต้องพูดถึงครับ ขึ้นแน่นอนครับ ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าขึ้นค่าไฟเข้าไปอีกนะครับ ขึ้นค่าไฟเข้าไปอีกนี่ โอ้ย บ่อยากบอกเลยพี่น้อง ประชาชนมีความลำบากคักนะครับ พอขึ้นค่าไฟแล้ว สินค้าทุกอย่างจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว การดำรงชีวิตของประชาชนในประเทศของเฮานี่ก็ย่อมขึ้นมาตามตัวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะนำเข้าสู่การพิจารณาขึ้นค่าไฟนะครับ ซึ่งจ่อขึ้นนะครับ ว่าจะขึ้นค่าไฟ เพราะว่าอ้างว่าไอ้หน่วยงานภาครัฐนะต้องแบกนะครับ เป็นหนี้นะครับ เป็นหนี้การไฟฟ้าอยู่นะครับ เพราะว่ามีการแปรปรวนทางค่า FT นะครับ ซึ่งเฮ็ดให้ค่าไฟขึ้น ถามว่าถ้าเฮาบ่มีความสามารถในการตรึงค่าไฟขึ้นนั่น รัฐบาลบ่มีความสามารถในการตรึงค่าไฟแล้วก็ปล่อยให้ค่าไฟขึ้นนะครับ ความเดือดร้อนนี่จะตกกับประชาชนเต็มๆ เลยนะครับ เต็มๆ นะครับ คุณพีระพันธุ์นะครับ ออกมาเว้านะครับ วันที่ 18 นะครับ เวลาช่วง 4 โมงแลงนะครับ เพิ่น รองนายกรัฐมนตรีนะครับ และก็เป็นรัฐมนตรีนะครับ พลังงาน บอกว่าค่าไฟงวดเดือนกันยานะครับ ธันวานะครับ ที่มีกระแสว่าจะปรับขึ้นนะครับ จะปรับขึ้นนะครับ นโยบายหลักก็คือเพิ่นบอกว่าจะตรึงค่าไฟฟ้าไว้ที่ 4.18 บาทเท่าเดิม เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับประชาชน เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับประชาชนแน่นะครับ ทวนกระแสประชาชนบ่ได้แม่นบ่นะครับ ทวนกระแสประชาชนบ่ได้แม่นบ่ แม่นขึ้นเบิ่งตั๊วนะครับ ประชาชนนี่เดือดร้อนกันถ้วนหน้านะครับ รัฐบาลจะอยู่ยากนะครับ ถ้าประชาชนนี่เพิ่นบ่เห็นด้วยกับนโยบายต่างๆ นะครับ นายพีระพันธุ์นะครับ สาลีรัฐวิภาคนะครับ รองนายกรัฐมนตรีนะครับ และรัฐมนตรีกระทรวงการพลังงานนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเตรียมการมาพิจารณาทุก 4 เดือนนะครับ แล้วก็บอกว่าชอบมีข่าวทำให้ประชาชนตกใจไปก่อน เพิ่นว่า คราวที่แล้วก็ใช้ใช่ไหม 4.18 จั่งซี้นะครับ มันบ่แม่นนะครับ ผมว่ากระแสประชาชนแฮงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจ่อขึ้นปุ๊บนี่ ประชาชนเดือดร้อน เพิ่นก็ต้องออกมาเว้านะครับ เพิ่นมีสิทธิ์มีเสียงที่จะสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้นะครับ เขาบอกว่าผู้สื่อข่าวนะครับ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือ กกพ. นะครับ ได้ประกาศราคาไฟงวดสุดท้ายนะครับ เป็นสามทางเลือกปรับขึ้นนะครับ ตามค่าผันผวนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังอีกทีหนึ่ง โดยสาเหตุมาจากหลายปัจจัยเพิ่นว่า บ่ว่าจะเป็นการชำระหนี้ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้วก็เงินบาทที่อ่อนตัว การซื้อแก๊สธรรมชาติ และแนวโน้มราคาแก๊สธรรมชาติสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ กฟผ. แบกรับภาระหนี้บ่ไหวนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้จะปลายปีนี้อาจจะเพิ่มขึ้น 4.65 ถึง 6.01 บาทต่อหน่วยนะครับ จนกระทั่งนายกรัฐมนตรีนะครับ ออกมาสั่งการว่าขึ้นบ่ได้นะครับ ก็คือพยายามจะตรึงไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ผมอยากจะถามเนี่ยนะครับ ว่ารัฐมนตรีนะครับต่างๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นหลายๆ คนนะครับ บ่ได้ระบุนามนะครับ การที่เฮาขึ้นราคาไฟขึ้นปุ๊บนี่นะครับ ประชาชนเดือดร้อนทันทีนะครับ ในขณะเดียวกัน รัฐมนตรีนะครับ ที่ได้มาจากเสียงของประชาชนส่วนใหญ่นั่น พวกเจ้าเดือดร้อนบ่ เดือดร้อนบ่ รายได้ก็หลายอยู่แล้วนะครับ รายได้ก็หลายอยู่แล้ว ก็เบิ่งแต่ละคนนะครับ ไปตรวจสอบทรัพย์สินเบิ่งว่ามีจักบาท มีจักหลายล้านบาท ประชาชนเงินติดถุง 4-500 นี่ก็ยังบ่มีเลยครับ ตอนนี้ยากลำบากคักนะครับ หลายๆ คนนะครับ ที่ได้ยินมา ถ้าได้ขึ้นค่าไฟสำเร็จปุ๊บนะครับ หรือจ่อขึ้นในปี 68 นะครับ ในปี 68 ปีหน้าเนี่ย ประชาชนก็สิเดือดร้อนคือเก่าครับ มีหนำซ้ำผู้ประกอบการโรงงานต่างๆ อุตสาหกรรมนั่นจะต้องยุบตัวลงนะครับ อันเป็นเหตุผลเนื่องจากการขึ้นไฟนะครับ แล้วก็เขาแบกรับภาระไฟบ่ไหว การจ้างแรงงานอิหยังต่างๆ ก็จะต้องลดลง การประกอบกิจการต่างๆ ก็ต้องลดลง ประชาชนนะครับ ผู้ที่เป็นฝ่ายครัวเรือนนะครับ ก็ต้องทนแบกรับภาระค่าไฟต่อไปนะครับ ถ้าขึ้นนะครับ ส่ำนี้มันก็พอแฮงแล้ว ส่ำนี้นะครับ ส่ำนี้ประชาชนก็เดือดร้อนพอแฮงแล้วนะครับ หางานเฮ็ดงานมาก็ต้องเอาไปจ่ายค่าไฟที่เสียไปนะครับ ให้คิดเบิ่งดีๆ เด้อครับ เดือดร้อนกันถ้วนหน้าแท้ครับ ถ้าขึ้นไฟในงวดนี้นะครับ จนกระทั่งเพิ่นออกมาเว้าว่าจะตรึงราคาไฟไว้ต่อนะครับ โอ้ย มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ ที่ต้องตรึงราคาไฟ เป็นการบริหารจัดการนะครับ ถ้ามีการบริหารจัดการดีนะครับ บ่ได้เดือดร้อนถึงประชาชน บ่ว่าจะเป็นค่าไฟ ค่าน้ำมัน หรือค่าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ นะครับ ค่าแรงงานต่างๆ นะครับ เฮาก็ต้องบริหารจัดการไป ใส่วิชาไปนะครับ ให้เกิดความเป็นธรรมกับพี่น้องกับประชาชนนะครับ สุดท้ายนี้โคบาลเมืองร้อยเกินอยากจะบอกว่า ถ้าขึ้นค่าไฟมื้อใดนะครับ ความบรรลัยนะครับ ต่อกับประชาชนนี่เดือดร้อนแท้ๆ ครับ อย่าไปขึ้นเลยนะครับ ให้ตรึงไว้ มันเป็นหน้าที่ที่เฮาจะบริหารจัดการให้ประชาชนนะครับ อยู่ดีกินดีนะครับ ค่าครองชีพตอนนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับ เดือดร้อนกันถ้วนหน้า ถ้ามาซ้ำเติมในการขึ้นราคาไฟนะครับ ขึ้นค่าน้ำมันนี่ ประชาชนนี่จะอยู่จั่งใดนะครับ ให้คิดเอานะครับ สำหรับมื้อนี้ โคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆ ชื่นชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กด Subscribe ครับ โคบาลเมืองร้อยเกินเนี่ยนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ รอบหน้ามาติดตามกันว่าเป็นจั่งใดนะครับ บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกษตร การเลี้ยงงัว การใช้ชีวิตนะครับ ผมก็อาจจะมาเว้าหมดนะครับ ที่เป็นกระแสเป็นข่าว อันใดที่ดีบ่ดีนะ สามารถคอมเมนต์โคบาลได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดี